สวัสดีชาว The Texas Chainsaw Massacre ทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้เองนะครับเราก็มาอยู่กับตัวละครที่ชื่อว่า Leatherface นะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมได้เล่น Leatherface ไปเนี่ย ผมได้เอา Leatherface เนี่ยไปเล่น No Perk เนาะ แต่ในวันนี้เองนะครับเราจะมาเล่น Leatherface ที่เป็น Leatherface สักทีเนาะ ก็คือเราจะไปเล่น Leatherface เนี่ยที่ damage ค่อนข้างจะแรงมากๆ แรงขนาดที่แบบเราทุบเลื่อยลงไปหนึ่งครั้งเนี่ยแล้วเราตีอีกหนึ่งครั้งเนี่ยสื่อต้องตายแน่ๆละโอเค เดี๋ยวเราไปดู perk กันดีกว่าครับว่า perk ที่ผมจะพาทุกคนเอาไปเล่นในวันนี้เนี่ยมันมี perk อะไรบ้างสำหรับ perk แรกนะครับมีชื่อว่า YN นะครับความสามารถของ perk นี้เนี่ยเมื่อเราเก็บเลือดเต็มนะครับเราจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 20%นะซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่เลเวลของมันด้วยนะครับซึ่งเลเวลแรกก็จะเพิ่มอยู่ที่ 10%นะครับและเลเวลที่ 2 ก็จะเพิ่ม 15%นะส่วน perk ที่2นะครับชื่อว่า Master Key นะความสามารถของ perk นี้นะครับเราจะเปิดประตูได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเลื่อยนะข้อจำกัดของมันก็คือสามารถใช้ได้แค่ 3 ครั้งต่อเกมนะครับซึ่งก็ตามเลเวลของมันเลยนะครับเลเวลแรกเนี่ยก็จะใช้ได้ 3 ครั้งเนาะเลเวล2ก็จะใช้ได้ 4 ครั้งนะครับและเลเวล3เนี่ยใช้ได้ถึง 5 ครั้งเลยนะส่วน perk สุดท้ายของเราเองนะครับก็จะมีชื่อว่า Two Cycle Charge นะครับซึ่งความสามารถของ perk นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่านะคือเมื่อเราใช้เลื่อยไฟฟ้าเนี่ยเลื่อยไฟฟ้าของเรานะครับจะร้อนเร็วขึ้นนะครับ 60% หรือว่าผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับหรือมันจะแปลได้ประมาณว่า damage ของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 60% นะครับประมาณนี้หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับใครที่รู้ความสามารถของ perk นี้นะครับแน่ๆเลยนะฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับส่วนทักษะเลื่อยของ Leatherface นะครับผมก็จะเอาไปประมาณนี้เลยนะโดยผมจะเน้นที่การสตาร์ทเลื่อยครั้งเดียวนะครับตั้งแต่ Leatherface อัพมาใหม่เนี่ยการสตาร์ทเลื่อยครั้งเดียวเนี่ยโคตรจะโกงเลยผมบอกเลยและส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนข้างล่างนะครับคือคุณสมบัติข้างล่างเนาะผมก็จะอัพ damage ไปเนี่ยเต็มเลยนะครับก็คือบวกไป 10นะครับก็จะรวมได้อยู่ที่ 50 นะและเก็บเลือดผมก็จะอัพไปที่บวก4นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเหลือนะผมก็เลยเอามาอัพเก็บเลือดไปนะครับมันก็จะรวมได้อยู่ที่ 17 นะครับและสุดท้ายเลยนะครับก็คือ stamina เนี่ยผมก็จะบวกไปนะครับ15 เลยนะซึ่งตรงนี้มันก็จะรวมได้อยู่ที่ 50 นะครับโอเคครับก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมในเกมเนี่ยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับและใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปกดติดตาม Twitter ของผมนะครับฝากไปกดติดตาม Twitter ของผมด้วยนะถ้าทุกคนกดติดตามทั้งหมดแล้วไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับว่าเซต perk นี้เนี่ยมันเลื่อยครั้งเดียวเนี่ยตายจริงหรือเปล่า มาครับเกมแรก กับด่านโรงสีหรือ The Mill นั่นเองนะ ซึ่งด่านนี้เป็นด่านใหม่นะครับทุกคน ผมยังจำด่านไม่ค่อยจะได้เลยเราเจอเซอร์แล้วเมื่อกี้มันล็อกเหรอ พังไปเลยครับเราเอา perk มา อยู่ไหนกันจ้าน้องๆ น้องๆไปไหนกันหมดแล้วอยู่นี่กันหรือเปล่า นี่ไงเวอร์จิเนีย อุ้ย ไม่โดน มันวางพิษไว้ด้วยเราไม่เดินกลับหลังครับ เมื่อกี้ผมมีความรู้สึกว่าผมเดิน ติดอะไรสักอย่าง แต่ไม่เห็นคน หล่อนเกินปะ คอนนี่ น้องคอนนี่อ้าวตรงนี้มีที่พังด้วยเหรอพังไปก่อนครับ น้องคอนนี่ ว่ายังไงจ๊ะน้องคอนนี่ อุ้ยตีไม่โดน ตีไม่โดนอีกแล้ว ตรงนี้มีที่มุดอีก อ้าวเจอลีแลนไง ลีแลนไปไหนเหรอครับ โอ้ข้างล่างงงอ่ะ เจอลีแลนอีกแล้ว สับไปหนึ่งที อีกทีหนึ่งตายไปดิครับแรงจัดๆเลย อย่ามาเล่นกับระบบเลื่อยพี่นะน้อง เลื่อยพี่นี่มันแรงมากนะน้องบอกแล้วว่าทุบหนึ่งทีแล้วตีอีกหนึ่งทีเนี่ยตายแน่นอนนะ ข้างในนี้มี ที่ใส่ฟิวครับ ใครตีกันอยู่ตรงไหน ข้างบนเหรอ สับไปหนึ่งทีครับคอนนี่ตายไปดิ นั่งทำอะไรจ้ะน้อง โอ้โห perk นี้แรงจัดอะทุกคนทำให้ Leatherface อย่างโกงอะ คือจริงๆมันก็โกงอยู่แล้วอะมันโกงไปยิ่งกว่าเดิมอีกอะผมยังไม่เห็นเวอร์จิเนียเลยวะ อุ้ยฝั่งนี้เปิดไปแล้วนี่ เปิดไปแล้วหนึ่งอัน โอเคเขาอยู่ข้างในจูลี่ เดี๋ยวผมรอตรงนี้เลย อุ๊ยไม่โดน โอ้โหเสียดายมาก ไม่โดดก็ระวังตายนะน้อง เมื่อกี้เสียดายมาก ถ้าเมื่อกี้สับโดนคือยังไงก็ตายอ้าวเรา disconnect เลยเหรออ่อนแอเกินว่า disconnect ออกไปเลยอ่ะ เฮ้ยใครโดดลงมา มีคนโดดลงมาครับ จากข้างบนคนสุดท้ายแล้วสินะไปไหนแล้วนะ เมื่อกี้เขาโดดมาตรงนี้ ในนี้ก็ไม่มี ไปไหนละ เฮ้ยมันหายตัวว่ะ เมื่อกี้มันโดดลงมาแล้วมันหายไปเลยซิซี่เขาเป็นคนเก็บใช่ไหมโอเค ไปเจอกันเกมที่2จ้า เกมที่2ครับกับด่าน Slugger House นะ ด่านนี้แบบไม่ได้เล่นนานเลยอะ เราก็มาหาเซอร์กันเลยดีกว่า เซอร์น้อยผู้น่ารักเฮ้ย เจอเวอร์จิเนียเลย เอ้ารีแลนนั่งอยู่ตรงนี้ ตายไปก่อนเลยปะรีแลน เฮ้ยรีแลนไม่ตาย เดี๋ยวนะ อุ้ย อ๋อเขาน่าจะเอาหยดน้ำมา ผมตกใจเลยอ่ะ เขาน่าจะเอาหยดน้ำมาครับ เมื่อกี้เราเดินผ่านรีแลนไปได้ไงนะอุ้ยขึ้นไปข้างบน2แล้ว เราก็ต้องขึ้นแล้วครับอย่างนี้ มันไปไหนแล้วครับจอนนี่ มุดไหม เหมือนจะมุด ไม่มุดหรอกเหรอ ทุบไปหนึ่งทีครับ ทุบไปอีกที อีกทีหนึ่งตายไปดิครับน้อง อันนาก็อย่าคิดว่าจะรอด ถ้าน้องยังไม่มี skill อย่ามาซ่ากับพี่นะน้อง คือเซต perk ที่ผมพาทุกคนเอามาเล่นในวันนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าโคตรแรงอะแรงมาก อยู่ตรงนี้2คนเลยเหรอ แรงแบบแรงจริงนะที่แบบ ผมคิดว่าน่าจะแรงที่สุดแล้วที่ Leatherface จะทำได้นะครับ ไล่พังรูให้หมดก็คือเวอร์จิเนียกับอันนาอยู่ข้างในนั้น ทั้งสองคนเลย เฮ้ยจริงๆเมื่อกี้ไม่ใช่อันนานี่อันนาตายแล้วนี่หว่า แดนนี่ครับ ผมมั่วเกิน อย่างนี้เริ่มน่ากลัวละ เดี๋ยวมันจะไปใส่ฟิลหรือไม่ก็วาวแน่ๆ เวอร์จิเนียครับ เมื่อกี้เห็นมุด จะมุดมานี่เหรอจ๊ะ เจอพี่นะน้อง สับไปหนึ่งทีไม่โดน มาก็ตายอ่ะ ตายจนได้เห็นปะ มาก็ตายไม่มาก็ตาย เหลือน้องแดนนี่คนเดียวแล้ว เฮ้ย นี่ไง มันเปิดจนได้เนาะ เดี๋ยวลองไปดักประตูก่อน ทันไหมเนี่ย โอเคจอนนี่เขาไปแล้วครับ คิดว่าน่าจะทันให้จอนนี่ดัก เดี๋ยวผมมาทุบมันเอง นี่ตายไปดิครับ ทุบคาไม้ กับแดนนี่ เองจะรอดยังไง เพราะว่าพี่น่ะตึงเหลือเกิน มาครับเกมสุดท้าย กับด่าน gas station ตอนกลางคืนนะ บอกเลยว่าด่านนี้ตอนกลางคืนเนี่ยโซนยากมากๆ ใครมันทำเสียงดังล่อเราอยู่ตรงนี้ จริงเหรอไปแล้วเหรอ อ้าวอยู่ข้างหน้าเหรอ อ้าวอยู่ข้างหน้านี่เอง มันโดดมาไง มันโดดมาไง โดดมาทำไม คือเมื่อกี้ถ้าพี่สับเองตายแน่ๆแดนนี่ ชอบมาลองของไงพวกเนี้ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เรามาดูก่อนว่ามีใครเปิดประตูหรือยัง โหตรงตานี้ไม้เยอะเกินปะ เกมนี้ไม้เยอะเกิน ดูดิ มีทุกที่เลย มีคนขึ้นไปแล้วด้วยนะน่ะ เดี๋ยวผมขอไล่พังไม้ข้างล่างก่อนนะ อ้าว เราเจอจูลี่ น้องจูลี่ น้องอยากเจอระบบเลื่อยไหม ระบบเลื่อยแรงๆอ่ะ เราตันไง อย่างนี้ตายเลยปะ ตายเลยปะแบบเนี้ย ไปไหนละ อีกครั้งไม่น่ารอดเนาะ ถ้ารอดนี่ก็ปาฏิหาริย์เกิน ตัวแรกกับน้องจูรี่ เฮ้ย ตรงนี้เหมือนเปิดไปแล้วนี่ เปิดแล้วด้วยจริงๆ มีใครอยู่ในแบตเตอรี่หรือเปล่า เอาคุกเขาอยู่นี่ งั้นเราก็ออกไปข้างนอกครับ เอ้า อาณา เหมือนข้างล่างเขาจะยังไม่ได้ เปิดประตูเลยนะน่ะ อาณาลงไปคือทางตันปะ ฮิชไฮเกอร์อย่าบัง โอ้โห ฮิชไฮเกอร์ มันสู้เพื่อน มันทำเพื่อนเรา มันใช้ skill หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้ก็ตาย ถึงใช้เองก็ตายอยู่ดี เพราะว่า perk พี่มันแรงนะน้อง เลื่อยไฟฟ้าพี่มันแรงนะ อันไข่อะ เวอร์จิเนียถ้าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนี่ยผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ช่วงเวลาที่ผมอัดคลิปในณตอนนี้นะก็คือ ตี 2นะครับ คือพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ แล้วยิ่งมาอัดคลิปตอนตี 2ก็คือ พูดมั่วไปเรื่อยหมดเลยเวอร์จิเนียมันติดกับดักวะไปไหนแล้วอะไปแทงคุณปู่เหรอ มันทำยาพิษอยู่ข้างใน เหมือนจะออกไปข้างนอกแล้ว ไม่รู้นะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเดาเฮ้ยเดินติดแล้ววะเนี่ยพังไปก่อนเลยอะ ติดนักก็พังไปก่อนเดี๋ยวเราลงไปเจอกับ น้องเวอร์จิเนียข้างล่างดีกว่าคุณป้าเวอร์จิเนียสิไม่ใช่น้องเลือดหมดปะน่ะ ตายปะน่ะอ๋อมันเหลือ2ตัวเหรอ เฮ้ยเราคิดว่ามันเหลือตัวเดียว นั่งทำอะไรเหมือนไม่เห็น แต่ตีไม่โดนเองโอ้โหเสียดายมาก แดนนี่บุญมึงเยอะเหลือเกินนะ มันไปไหนละ แล้วข้างล่างมืดซะด้วยไง มองก็ไม่ค่อยจะเห็นอ๋อจริงๆคือเหลือ2ตัวนะก็คือเหลือเวอร์จิเนียกับแดนนี่ แล้วผมไม่รู้ไงว่ามันเหลือ2ตัว ฟาดไปดิ ตายดิครับวิ่งนำหน้าเลื่อยก็ต้องตายปะ คือเกมเนี้ยผมสับมั่วๆนะแต่โดนเฉยเลยโอเคครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนจบนะสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมไปกดไลค์ Twitter ให้ด้วยนะ
I saw something sitting on your bed.